บุรีรัมย์เนี่ยคือนักฆ่าเลือดเย็น โหดเหี้ยมทารุณ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
เราจะได้ดูกันเต็มๆเลยห้าประตู โคตรมัน คู่นี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
มาดูรายชื่อครับของทางฝั่งเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ในระบบ
อ่ะโอเคต้องวิเคราะห์กันหน่อย มาดูรายชื่อครับเกมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีการปรับเปลี่ยนโควต้าต่างชาติหนึ่งตำแหน่ง นะครับก็ เลือกที่จะใช้ ใครครับ ฮาริวุฒคิดกลับมาลงเป็นตัวจริงเกมที่แล้วฮาริวุฒคิดไม่ได้ลงนะแล้วก็กลางใช้โลกิชนะแล้วก็ใช้ดูบูย่าแล้วก็โจนาธานโบดิกี้เกมนี้มาอีกรูปแบบหนึ่งก็ไม่เบา ไม่เบานะไม่เบาเลยทีเดียว ฮาริวุฒคิดลอสนาดูบูย่าและโจนาธานโบดิกิจัดเต็มเลยแล้วก็เอาธีรทรบุญทันไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม สุภชัยใจเด็ดมาเล่นหน้าต่ำนะหรือมิดฟิลด์ตัวรุกพลดลฉันรัศมีวันนี้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับเต็มรูปแบบคนเดียว เต็มรูปแบบชัดเจนปึกและธนากรใหม่คามิเป็นแบ็คขวานะครับก็ยังคงเป็นแบ็คขวานฤบดินทร์มีการเออนี่หายแล้วแต่ติดโทษแบน นะครับสุภนัทเหมือนตาปีขวานะครับเดียนคูอ่าวันวันนี้พลาดนิดนึงนะโรเบนสุราก้าแล้วก็ศิวรักษ์เทศสูงเนิน นี่คือผู้เล่นของบุรีรัมย์นะครับ
บบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับเกมนี้ได้ปานิชากลับมานะครับแล้วก็ลิดอร์คอเฮนนะครับจัดชุดใหญ่เต็มเลย นะครับก็วันนี้เลือกที่ใช้ เอ่อเทวาแสงนาโกนะโอ้ แล้วก็เอาพลพลวอกลางพลพลวอกลางนี่เล่นห้าแล้วเนี่ยนะพลพลวอกลางเล่นแบ็คขวานะโอเคอ่ะมาดูครับเกมของทางขอนแก่นเป็นยังไงบ้าง ก็แน่นอนครับเกมวันนี้ เออ มันแสดงให้เห็นถึงอันดับแรกนะครับ คุณสังเกตไหมผมว่าหลายคนสังเกตแล้วก็รู้แล้วว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ นอกจากตัวผู้เล่นเหนือกว่าชาวบ้านเขาแล้วนะ นอกจากตัวผู้เล่นที่เหนือกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็มีเรื่องของวิธีการ ในเรื่องของ สมรรถภาพทางด้านร่างกายทุกอย่างเป็นต่อหมดเอ่อบุรีรัมย์เหนือกว่าทีมอื่นคือ ความเสถียรในการใช้พลังงาน ความเสถียรในการใช้พลังงานแข็งแกร่งมากพลังงานเขาใช้นี่เต็มเอียดเลย คือ ไม่หมดอ่ะ และสังเกตบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่เปลี่ยนตัวน้อยมาก ผมบอกเลยบอลสมัยใหม่เนี่ย เปลี่ยนตัวขนาดนี้มันมันสุดยอดแล้ว คือถ้า คือผมพูดแบบนี้ผมอยากพูดแบบนี้ของผมเนี่ย ผมเล่นบอล pressing แต่ผมมาต้อง plan ไว้ว่าไอ้นี่ press กี่นาทีผมเปลี่ยนครบห้าตัวเกือบทุกเกมนะ เกือบทุกเกม แล้วบางทีบางเกมเนี่ยเปลี่ยนห้าตัวตั้งแต่นาทีที่หกสิบ เจ็ดสิบครบแล้ว เพราะพลังงานเนี่ย การสะสมพลังงานน่ะ ยังไม่ดีพอ ของบุรีรัมย์พลังงานเหลือเฟือมาก พลังงานเหลือเฟือมากนะครับเหนือกว่าทีมอื่นนะครับเหนือกว่าทีมอื่นก็เลยทำให้ เอ่อค่อนข้างแตกต่างนะฮะในในในฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ก็เหนือกว่า แชมป์แน่นอน นะครับ ไม่ว่าจะจัดระบบไหนลงมาอะไรยังไง มันมันมันชัดเจนเอ่ออีกในหนึ่งนะครับการจัดลัตนาดูบยาคู่กับโบริกิและใช้ฮาริวูดกิจลงมาเนี่ย แน่นอนครับถ้าคุณไม่ได้คาดหวัง กับฟุตบอล pressing เต็มรูปแบบ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้ทุกเกมก็ได้ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ นะครับ ต้องการพักบอล ต้องการประตู แนวรับของคู่ต่อสู้ไม่สูงใหญ่แนวรับของคู่ต่อสู้ไม่แข็งแกร่งเกม press แดนบอลของคู่ต่อสู้ไม่ดี แท็กติกมันยืดหยุ่นได้ มีตัวเลือกเยอะมากครับบุรีรัมย์ต้องยอมรับนะ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า